สาวว่าจะไม่ลองพันกตะเอิมจริงๆนุ่นก็วางแผนกับสมิตเวเวสว่าจะผ่าคลอดวันที่24่หกกราดที่ผ่านมาก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่นคุยฟิกฟีแบบนี้แล้วเนาะสาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมันลูกแตกเนาะหมอนุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้เพราะว่ามันผ่านเวลา,าแล้วแล้วก็ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ <Okay. S 1> ที่เราแถลงข่าวจริงๆเราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริงแฟที่มันเกิดขึ้นกันนวนคนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนวที่สุดก็น่าจะเป็นลุยเพราะว่าเขาต้องผ่านกันรับรู้ข้อมูลที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่จะเป็นยังไงยุ่นอยาก่อวนพี่ๆทุกคนวันสื่อมวลชนทุกทุกคน ให้ความเห็นใจเรานิดนึงเนาะน้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยากให้พี่ๆขึ้นรูปเราไม่อยากเห็นรูปนองมันสื่ออีกแล้วอะเห็นแค่รูปเราก็พอ <c oughs> ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะภา <c oughs> <c oughs> ษาว่าจะไม่ร้องไห้แต่เริม ตาหมายที่เชิญเลยครับพี่หลอกสูญเสียเนาะก็วันนี้ต้องขอโทษที่พี่ด้วยที่ไม่ได้ให้คำถามไม่ให้พี่ถามมาเลยเลยก็ขอเริ่มเรื่องแบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายเนาะจริงๆนุ่นก็วางแผนกับสมิตเดเวท ว่าจะผ่าคลอดวันที่ี4มกราคมที่ผ่านมาก็นุ่นไม่ได้ฝากคันที่สมิธติเวสสุขุมวิทนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่ๆรู้กันว่านุ่นมีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะที่ดูแลตั้งแต่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ปรึกษาผู้มีบุตรยากรวมไปถึงการฝากคันเพราะฉะนั้นนุ่นเลยเลือกที่จะฝากคันกับคลินิกตัวเองโดยมีคุณหมอนัทเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นส่วนเรื่องการฝากคันเป็นยังไงนุ่นขอโยนให้ คุณหมอเป็นคนให้รายละเอียดแล้วกันเนาะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนายแพทย์นัทเกียรติพิวัสุนนะครับเป็นสูตินารีแพทย์นะครับอนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ครับผมเป็นแพทย์ที่ดูแลพี่นุ่นตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์ครับที่ผ่านมามาโดยตลอดครับ เพื่อเคารพสิทธิของผู้ป่วยนะครับและครอบครัวผมขออนุญาตเล่าในข้อเท็จจริงแล้วก็การดูแลตามมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับตลอดเวลาที่ฝากคันมาพี่นุ่นเป็นผู้หญิงเก่งหนึ่งคนเลยครับที่มาฝากคันตามนัดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตลอดจะมากับพี่หลุยส์สกอตในทุกเดือนในช่วงไตรมาสแรกครับในช่วงเวลาการฝากคันเนี่ยเราก็จะ มุ่งเน้นดูเรื่องของชีพรจรความดันและก็ประเมินสุขภาพของทารกครับซึ่งการประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติมาโดยตลอดครับผมแต่อย่างที่สื่อมวลชนและทุกท่านทราบกันดีครับว่าพี่นุ่นเคยมีประวัติของการมีเนื้องอกในมดลูกมาก่อนแล้วเคยผ่าตัดเมื่อ5ปีที่แล้วก่อนหน้านี้ครับซึ่งนั่นเป็นความเสี่ยงและปัจจัยเสี่ยงหนึ่ง ที่ทางทีมแพทย์เองแล้วก็พี่นุ่นแล้วก็พี่หลุยรับทราบข้อมูลแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเรื่องความเสี่ยงนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเข้าสู่ไตรามาสที่3ครับซึ่งเป็นไตรามาสที่ใกล้คลอดแล้วเราติดตามถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ครับผมโดยการประเมินน้ำหนักทารกประเมินทารกและการบีบตัวของมดลูก ซึ่งการบีบรัดตัวของมดลูกในช่วงไตรมาสสุดท้ายซึ่งจากที่เราตรวจพบไม่มีความผิดปกติหรือมีการหดรัดตัวของมดลูกใดๆครับผมในระหว่างนั้นเราก็มีการประสานงานกับทีมโรงพยาบาลสมิตเวสสุขุมวิทครับเพื่อวางแผนการคลอดอย่างที่พี่นุ่นเรนแจ้งไปในช่วงวันที่24มกราคมที่ผ่านมาครับและเผื่อว่า จะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นปวดท้องเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดพี่นุ่นสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้อย่างทันท่วงทีครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้เป็นอย่างดีครับผมจนกระทั่งในวันที่เกิดเหตุครับคือ10มกราคมที่ผ่านมาครับผมซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่อายุคันยังไม่ครบกำหนด พี่นุ่นมีอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดแล้วก็ปวดท้องรุนแรงจนบู้เกือบหมดสติครับผมผมได้รับการประสานงานจากคุณหลุยส์ก็ต์ครับแล้วก็พี่หลุยส์โทรมาในวันนั้นผมก็รีบวางแผนแล้วก็ประสานงานกับทีมของโรงพยาบาลสมิติเวสุขุมวิทเพื่อให้มารับตัวโดยฉุกเฉินซึ่งตอนนั้นเอง ทางทีมโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทก็เข้ามารับการรัรกษาในระยะวิกฤตนั้นได้อย่างทันท่วงทีเลยนะครับลำดับต่อไปหลังจากนี้นะครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานในการรักษาแล้วก็การวางแนวทางในการรักษาผู้ป่วยในระยะวิกฤตผมขออนุญาตให้ทางทีมสูตินารีแพทย์นะครับของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเป็นคนถแถลงแล้วก็ชี้แจงในประเด็นของภาวะฉุกเฉิน ให้สื่อมวลชนได้ฟังนําโดยท่านอาจาร,รย์ปานวาดนะครับเป็นผู้ดูแลพี่นุ่นในช่วงระยะวิกฤตในช่วงนั้นขอกราบเรียนเชิญครับสวัสดีทุกๆท่านนะคะขออนุญาตแนะนําตัวก่อนนะคะชื่อแพทย์หญิงปานวาดหานอมรค่ะเป็นสูตินารีแพทย์นะคะเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะโดยที่คุณหมอนัดนะคะได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือในช่วงระหว่างที่ฝากคันค่ะคุณหมอนัดได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะเพื่อส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาระหว่างตั้งคันค่ะและในกรณีที่ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นคุณนุ่นจําเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะทางโรงพยาบาลได้มอบหมายให้หมอเป็นผู้ดูแลค่ะและหมอจะขออนุญาตเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันค่ะโดยในวันที่10มกรานะคะช่วงสายๆของวันนั้นค่ะคุณหมอนัดได้โทรมาแจ้งว่าคุณนุ่นเนี่ยมีอาการปวดท้องมีอาการจุกแน่นทั่วๆท,ท้องค่ะร่วมกับมีอาการวูบทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยประสานให้รถฉุกเฉินหรือรถ EMS นะคะรวมทั้งคุณหมอฉุกเฉินค่ะออกไปรับคุณนุ่นที่บ้านค่ะ โดยคุณหมอฉุกเฉินที่ไปกับรถเอ s ได้โทรมาแจ้งค่ะว่าณขณะนั้นคุณนุ่นมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำมากค่ะความดันโลหิตอยู่ที่80-40มิลิเมตรปรอดซึ่งถือว่าต่ำมากมีหัวใจที่เต้นเร็วมากๆค่ะ140ครั้งต่อนาทีและเริ่มมีอาการหายใจเร็วร่วมกับที่คุณหมอนัดเคยแจ้งก่อนหน้านี้ค่ะว่าคุณนุ่นเคยผ่าตัด นำก้อนเนื้อที่มดลูกออกทำให้มีแผลที่ตัวมดลูกค่ะเมื่อรวมจากประวัติที่ได้ทั้งหมดค่ะทางทีมเลยสงสัยว่าน่าจะมีภาวะมดลูกแตกค่ะซึ่งทำให้เสียเลือดในช่องท้องมากและเป็นสาเหตุของความดันลงอีกที่ต่ำลงค่ะทางทีมจึงได้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉินค่ะเตรียมทีมคุณหมอผ่าตัดเตรียมทีมคุณหมอเด็กแล้วก็ คุณหมอดมยาค่ะเพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีที่คุณนุ่นมาถึงค่ะเมื่อคุณนุ่นมาถึงที่โรงพยาบาลค่ะเราได้พาคุณนุ่นไปยังห้องผ่าตัดเลยเพราะคิดว่าจะยังไงก็ตามจะต้องได้รับก,การผ่าตัดอย่างเร่งดวง่วนและตอนนั้นเนี่ยเราได้ทำอันตราซาวค่ะเพื่อประเมินสัญญาณชีพของทารกในครรภ์และณนะตอนนั้นเนี่ยเราตรวจไม่พบสัญญาณชีพของทารกในครรภ์แล้วค่ะ แต่เราจําเป็นจะต้องตัดสินใจที่จะผ่าตัดเพื่อให้การรักษาแล้วก็เซฟชีวิตของคุณแม่ไปก่อนค่ะณนะตอนนั้นเนี่ยเราได้ทําการผ่าตัดค่ะคลอดทารกออกมาค่ะเราพบว่ามีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมากค่ะเมื่อตรวจที่ตัวมดลูกดูค่ะพบว่ามีแผลขนาดใหญ่ค่ะเป็นแผลปลิกแตกที่บริเวณได้หลังของมดลูกค่ะ ซึ่งมีเลือดออกจากบริเวณนั้นทําให้อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทําให้มีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมากแล้วก็ทําให้เกิดความดันลบผิดตามคะทั้งทีมก็ได้ทําการเย็บซ่อมตัวมดลูกที่ฉีกขาดค่ะใช้เวลาในห้องผ่าตัดประมาณ3ชั่วโมงค่ะก็สามารถหยุดเลือดที่ออกจากแผลได้ค่ะรวมทั้งทีมคุณหมอดมยาค่ะก็ ได้ให้เลือดแล้วก็สาดน้ำปริมาณมากเพื่อรักษาสัญญาณชีพให้คงที่ค่ะจนณจุดนั้นเนี่ยสัญญาณชีพทุกอย่างก็พ้นระยะวิกฤตค่ะแต่เนื่องจากว่ามีการเสียเลือดในปริมาณมากค่ะคุณนุ่นยังจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาต่อในห้อง ICU หรือว่าหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะเพื่อให้เลือดอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็เพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากการให้เลือดในปริมาณมากค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเราพบว่าคุณนู้นมีอาการน้ำท่วมปอดซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเลือดแล้วก็สารน้ำในปริมาณมากค่ะจึงยังไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้ณนะขณะนั้นก็มีทีมแพทย์สหาสหาขาวิชาชีพค,ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ICU นะคะคุณหมอโรคปอดคุณหมอโรคเลือดแล้วก็คุณหมอโรคติดเชือะะ้อค่ะเป็นทีมเดียวกันในการให้การดูแลรักษาคุณนู้นในวันนั้นค่ะ จนสัญญาณชีพทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะภาวะน้ำท่วมปอดดีขึ้นแล้วก็สามารถนำท่อช่วยหายใจออกด้วยได้ค่ะซึ่งใช้เวลารักษาใน ICU ประมาณ4วันค่ะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ยังจะต้องได้รับก,การรักษาต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟูร่างกายในโรงพยาบาลค่ะโดยรวมเนี่ยคุณได้รับก,การรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมด6วันค่ะแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะ ก็เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ค่ะก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยฟิฟีแบบนี้แล้วเนาะส่วนสาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแตกเนาะหมอก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆีทุกคนนะคะที่แบบให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานละแบตเตอรี่ทำรองทำงานหนักมากเลย <laughs> เพราะว่าแบบ ทุกคนไม่ว่าจะข่าวเอ่ยทุกคนก็ส่งทาง D ีทอ้มงไลน์มาให้กำลังใจเราทั้งหมดเราไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไงเราก็ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถที่จะแบบตอบไลายตอบดีอขอบคุณแต่เราเห็นทุกอย่างนะคะนุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้วแล้วก็ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆเราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริงแฟกทที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นไม่อยากทุกคนไปนั่งนะว่าหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งครันเป็นแบบนี้แบบนี้มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะจะเกิดกับคนที่แบบตั้งครันในภาวะสุดท้ายใจมาสามทุกคนนะคะมันแค่มาแจ็คพอตที่เราก็ถือว่า นี่ก็เป็นหัทาหอนเรื่องหนึง่งเป็นสัญญาณเตือนให้หลายๆคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตรงไมหมอกับทุกคนเนาะสุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามน่นว่าแล้วอนาคตนุ่นหนุ่ยจะเป็นยังไงต่อคือตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่าเพราะว่าจากที่เสียเลือดไปยเยอะเนาะนุ่นต้องฟื้นฟูร่างกายส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยาก จะมีลูกกันอีกไหมมันยังมีความหวังอยู่ค่ะไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่นจะไม่มีลูกแล้วนุ่นแค่คิดว่าจะเลือกจะมีหรือโฟก,กัสที่ชีวิตคู่ดีกว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ยังให้คําตอบอะไรไม่ได้เนาะรู้แค่ว่าคนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นลุยเพราะว่าเขาต้องผ่านการรับรู้ข้อมูล คีมันไม่รู้ว่าจะไปคู่จะ,จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วน้นคิดว่ามันมันไม่นาหแล้วค่ะเราเคยคืนโน้นเคยสูญเสียมาเยอะอะนน้นว่าชีวิตเรามันมันต้องไปต่อได้เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอน,นะคะ่ะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากจริงๆต้องขอขอบคุณผู้วำการทางสมิติเวชด้วยนะคะที่เป็นห่วงทั้งนุ่นและหลุยคอยประชิกตลอดเวลาแล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์คุณหมอปันวาแล้วก็ทุกๆคุณหมอเลยที่เฉพาะทางทีมของสมิติเวชท,ทุกคนที่ผลนุ่นนุ่นไม่รู้จะรอดไหมตั้งแต่ตั้งแต่ทีมคุณหมอไปจนถึงพยาบาลที่ดูแลนุ่นในห้องไอซียู ดูแลนุ่นดีมากแล้วก็แบบทุกคนรุ้นไปกับน,นุ่นจริงๆขอบคุณมากสุดท้ายก็คงจะต้องขอบคุณพี่ๆนะักข่าวทุกๆคนที่ให้กำลังใจเราเป็นเหมือนพี่น้องกันเนาะเราเจอกันเราก็ไม่คิดรลกว่าเราจะมาเจอกันใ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 น,ในจุดนี้ในในโมเมตนต์นี้ไม่มีขยะนี่น่าจะเป็นวันที่เห็นหน้าลูกด้วยซ้ำเลยถูกไหมขอบคุณเอซีขอบคุณคนที่ ไม่รู้จักเราเลยแล้วก็ได้เล็กมาให้กำลังใจเราค่ะเราเห็นทุกข้อความเลยขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจเราแล้วก็ยุ่นอยากวอนพี่ๆทุกคนวอนสื่อวอนชนทุกทุกคนที่ให้ความเห็นใจเรานิดนึงเนาะน้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยากให้พี่ๆี่ขึ้นรูปน้องน้องไม่อยากเห็นรูปน้องมันสื่ออีกแล้วอะ รูปเราก็พอจะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วพี่ๆน่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราฝากข่าวนี้กระจายบอกให้เป็นข้อมูลสำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็จบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้เนาะเดินทางปลอดภัยค่ะ